400 เมตร เลี้ยวซ้าย
ตี 4กว่าเกือบตี 5อยู่ในหมู่บ้านออกมาพอดีนะครับรับงานนะครับ พลัมคอนโดเซ็นทรัล มันอยู่ตรงไหนวะ นะครับ430 บาท เปิดหัวเที่ยวแรกนะครับ น่าจะไปเสนาหรือเปล่าถ้าอ่านภาษาอังกฤษ
ตรงไปเรื่อยๆอีก 200 เมตร
ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ
จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางบริการด้านนอกของถนนกาญจนาภิเษก
เห็นแต่ว่าเสนานี่แหละ เนี่ย นะครับ นคร ศรีอยุธยาอะไรไม่รู้นะใช่ไหม ศรีอยุธยา เหรอ พระนครศรีอยุธยาเนาะ นะครับเอา ทักทายทุกท่านเลยนะครับตื่นเช้าได้เปรียบตื่นก่อนได้เปรียบ ทักทายวันทำงานเต็มสูบนะครับ <laughs> เอาลุยร่างกายก็เริ่มจะสมบูรณ์แล้วล่ะ 80% นะครับอีก 20% ก็คือ สุขภาพ กล้ามเนื้อยังไม่กลับมานะครับออกกำลังกายก็ เพิ่งได้เมื่อวานกับวันก่อนนะครับก็ขอให้มันหมานร่ำรวยทุกท่านทักทายกะกลางคืนกะเช้าทักทายทุกท่านพี่น้องต่างจังหวัดตจว ทักทายพี่น้องที่ทำงานทุกท่านขอให้มันหมานร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองการงานนะครับท่านที่กลับมาต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัย นะครับขับขี่ปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพ มาถึงที่จุดหมายปลายทาง นะครับอ้าวภาวนาอย่ายกเลิกแล้วกันเที่ยวแรกไปอยุธยานะท่านนะไปลุย สวัสดีครับแก๊ปนะครับ เสนาอยุธยานะครับ
ใช่จ้ะโรงพยาบาลสิ
ครับโรงพยาบาลเสนาเนาะ
ค่ะเดี๋ยวลงเลยค่ะแค่นี้ละ
โอเคครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะจ้ะจ้าสวัสดี
พี่เขาทำงานอยู่โรงพยาบาลเสนา แป๊บเดียว1 ชั่วโมง อันนี้ยังไม่หักนะท่านนะยังไม่หักนะครับ ตัดมาเหลืออยู่430 429นั่นแหละนะครับอ้าว สบายนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสวิ่งแป๊บเดียว1 ชั่วโมงนะครับ ผมอยู่หน้าเซเว่น ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเสนานะครับ สไตล์ผมนะครับ ก็มาส่งพี่เขานะครับ ผมได้เบอร์โทรด้วยนะครับ พี่เขาขอเบอร์ไว้นะครับ เผื่อคราวหลังมารับเขานะครับ เพราะว่าเขาอยู่ตรงเซ็นทรัลเวสเกตพลัมคอนโดนะครับราคาก็คือเขาก็ถามว่าราคาเท่าไหร่ ผมก็บอกว่าผมคิดตามราคาหน้าแอปนั่นแหละพี่บอก คิด600 บาทนะครับ600 บาทระยะทางวิ่งมาส่งพี่เขาเนี่ย61 กิโลนะครับแป๊บเดียวนะครับ61 กิโลนะครับ สไตล์ผมบางท่านนะก็อาจจะมองว่าโอ้ย ราคามันขาดราคาแอปมันขาดราคากุศลนะครับ แต่สำหรับผมผมมองว่าผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะครับ ผมจะมองว่า มีผู้โดยสารเรียกแอป ผมก็รับแอปไป ไม่มีผู้โดยสารเรียกแอป ผมก็เปิดไฟว่าง รับผู้โดยสารกดมิเตอร์ไปนะครับ ผมอยู่ทุกวันนี้ได้เพราะว่าผมปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ทุกอย่างนะครับ ไม่อคติกับระยะทางนะครับ ผมอคติกับตัวเองมากกว่าว่า1ชั่วโมงเนี่ย ผมจะได้เงินเท่าไหร่1ชั่วโมงเนี่ยผมจะตีเป็นราคาค่าตัวตัวเองเนี่ย160 บาท เพราะว่าผมขับรถวันละแค่8ชั่วโมงเองนะครับวันละ8ชั่วโมงนะครับ ผมก็อยู่ได้เท่าทุกวันนี้นะครับ ผมจะไม่คิดอคติกับคำพูดหลาย ๆ คนมองว่าผมขับรถราคาขาดเสียราคาก็ช่างคุณนะครับ เพราะว่า คุณไม่ได้จ่ายภาระหนี้สินให้ผม คุณไม่ได้มีหน้าที่มาซ่อมรถให้ผม คุณไม่ได้มีหน้าที่มาจ่ายค่าบ้านค่าเช่าอะไรให้ผม ถ้าผมเป็นอะไรคุณช่วยผมไหมนะครับ ผมคิดแค่ว่าทำยังไงก็ได้ ผมทำงานวันหนึ่งเนี่ย8ชั่วโมงเนี่ย ผมต้องมีค่าตัว160 บาทขึ้นไป ผมถึงจะอยู่ได้ ทุกวันนี้ผมก็อยู่ได้ ผมหมดงวด ผมก็ทำแบบนี้มานะครับอ่ะโอเคนะท่านนะ ถ้าไม่เข้าหูใครสายบริการว่าราคาขาดราคาอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ เพราะว่าถ้าผมไม่กดรับงานเชื่อไหมมันก็ต้องมีคนอื่นเอานะครับ อย่างนี้อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ เรา มากับเขาเราก็มีมนุษยสัมพันธ์กับลูกค้าดี เขาก็ขอเบอร์เขาไว้เราไว้ เขาอยากใช้บริการเรา เขาขอเบอร์เราไว้ นั่นคือเขาอยาก ใช้บริการเราเขาก็ถามว่าเท่าไหร่ผมก็บอกเขาไปพี่600นั่นแหละเหมือนเดิมนะพี่นะเออผมก็อยู่ไม่ไกลพี่ผมก็อยู่พระปิ่น3นั่นไง เราก็คือหากินระยะยาวสไตล์ผมก็คืออย่างนั้นนะครับ เราต้องมองอย่างนั้นเพราะว่าพี่เขาใช้รถอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้งนะครับ เราก็หากินระยะยาวอย่างนี้ไม่ได้กินนานๆจะไปโอ้ไปราคา1,000 1,000ทำไมล่ะ ก็แก๊ปเขาเรียกแค่600 บาทเองใช่ไหมท่าน ไม่ซีเรียสนะครับ โอเคครับท่านปะ เผื่อได้ผู้โดยสารก็ภาวนาให้มีลูกค้าเข้าในเมือง200 300ผมก็เอานะครับปะ